โชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เหม่งน้ำบัวเที่ยวทั่วไทยพาป้าไหมเที่ยวบ้านพิพิธภัณฑ์ค่ะ
นี่คนนี้ครับ
ป้ามีข้าว
มีมาแล้ว
โอเค อันนี้
แล้วไปทำอะไรมาบ้าง
ของที่ระลึกสำหรับป้าเนื่องในโอกาสที่มาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งให้เรา
ไหนฮะ อ๋อโอเคครับ
ภาพประทับใจ
12 บาทค่ะ
อ่า
ค่าตัวป้าสำหรับถ่ายรูปจ้างได้นะคะพรีเวดดิ้ง12
เหรอ
บาท
อ่าฮะ
ก็วันนี้เป็นรอบสองของเราเนอะเป็นรอบแรกของป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
เดินเดินไปบ้างก็ได้ครับเปลี่ยน
ก็ไม่ค่อยชินนะคะแบบว่ามันเจออะไรใหม่ๆที่ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่
แต่ก็ไม่โบราณพอเท่านั้นว่างั้น
ใช่ค่ะแบบว่าเกิดไม่ค่อยทัน แบบว่าเกิดไม่ทัน
อันนี้เหมาะ นี่เหมาะกับป้ามากครับตัวสี
นั่นเหรอ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
จริงค่ะพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่มาแล้วเราจะเล่นกับอะไรก็ได้เราก็ถ่ายรูปเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัด
ใช่
นี่สวยงามเข้ากับสถานที่มาก
ไหน
2499 วัลภา
อันนี้ใคร
ที่นี่
อันเนี้ย
เปียกวิสุทธิกษัตริย์ วัลภา พาไปเที่ยวหน่อยสิพาอยากเที่ยว พาอยากเที่ยว ถ้าอยากรู้ว่าที่นี่สนุกแค่ไหนต้องมาเองนะคะ มากับแฟนด้วย สนุกไหมคะ
ครับ
ที่นี่ได้อะไรกลับบ้านบ้างคะ
โอ้ยได้
ออนอินออกมาเดี๋ยวนี้
ยิ้มมากไม่ได้อะ
พี่รุธทำอย่างนี้ไม่ดีนะคะ กันดาไม่ชอบเอาป้าไปถ่ายพุงทำไม ถ่ายพุงป้านี่ เอาโอเคงั้นวันนี้พวกเราจะกลับแล้วนะคะ กลับแล้วนะ
งั้นตัวเองสิ
กลับแล้วนะกลับแล้วนะ
อืม
บ๊ายบาย พี่รักกด stop ให้หน่อยค่ะ